รู้หรือยังว่าตอนไลฟ์สดเราสามารถมี Sound Effect อัตโนมัติบนมือถือของเราได้แล้ว ใครไลฟ์สด TikTok วันนี้นะคะ ไม่ต้องซื้อ sound card มาเชื่อมต่ออะไรให้ยุ่งยากมากมายไปะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะว่าเราจะเล่นตรง Sound Effect นี้ได้ยังไง แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ ไปดูกันเลยค่ะ
เสียงเชียร์ มีเลย เสียงปรบมือ นะคะ เสียงหัวเราะ อ่ะ เสียงหัวเราะ นะเสียงจูบ เสียงเด้งๆ เสียงใจเต้น หัวใจเต้น เนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มแล้วสำคัญที่สุดคืออะไรคะ ไมโครโฟน เจ้าแม่ไอทีใช้ไมโครโฟนอันเดียว แล้วก็มีไฟให้ดูแบบ สมมติว่าเดี๋ยวถ้าเราไม่อยู่ มันก็จะได้ไม่ไม่รู้สึกว่าเป็นภาพนิ่ง นะคะ แค่นั้นเอง
เป็นยังไงคะ สนุกสนานเลยเจ้าแม่ไอทีก็เล่นนะคะ ถ้าไลฟ์สดผ่านมือถือเนี่ย ก็ใช้ฟังก์ชันเนี้ยง่ายเลยค่ะ กดที่หน้าจอได้เลย แต่ถ้าไลฟ์สดผ่าน พี ซี นะคะ ก็แนะนำให้มี sound card นั่นแหละค่ะ ก็จะมี ลูกเล่นเอฟเฟกอะไรที่เราต้องใช้กดเอา เนื่องจากบนคอมพิวเตอร์ยังไม่มีนะคะ ใครชอบเคล็ดลับข้อมูลดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะคะว่ามีฟังก์ชันนี้แล้ว